แต่ว่าบริษัท Droprich หนึ่งคนที่มาทำที่นี่หนึ่งคุณไม่จำเป็นต้อง ลงทุนสินค้าคือไม่ต้องซื้อสินค้าไปกองไว้ที่บ้านหลัก500ชิ้น1,000ชิ้นไม่ต้องเพราะที่นี่ไม่มีตัวแทน โอเคที่นี่ไม่มีตัวแทน ทีนี้นะ ใครก็ตามที่อยากจะทำธุรกิจนะใครก็ตามที่อยากจะทำธุรกิจอยากจะมีรายได้ แค่มี ID ใน Droprich ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว นะจำไว้นะเพื่อนๆแค่มี ID ก็สามารถสร้าง รายได้ได้แล้ว โดยที่เราอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ จะนอนอยู่บนที่นอน ก็ทำได้ จะขี้อยู่ก็ทำได้จะกินเหล้าอยู่กับเพื่อนก็ทำได้จะอยู่ที่ทำงานก็ทำได้ นะพักเบรกก็ทำได้ คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้ คุณแค่มีมือถือหนึ่ง